ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง โอ้ ท่านผู้ชม แอดดีใจนำทุกท่านทุกคน แต่ว่าเสียดายที่แอดเดินทางไปต่างจังหวัดก็เลยบ่ได้สะดวกเฮ็ดสายด่วนให้ ถ้าแม่นสะดวกเฮ็ดสายด่วนให้นะ ท่านผู้ชมได้สามตัวเลย มึงดู นี่ แอดมุ่งหวังว่าสิเฮ็ดสายด่วนให้คือ 8105 กับ 7105 เลขสามตัวคือ 105 กับ 205 แค่นั้น มึงดู แอดก็ได้ เอา บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมค่ะ จังหวะดีมันต้องมีอีกจนได้นะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเที่ยวนี้นะคะ จะมี มันแล้วแต่งวดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลางวดก็น้อยโต ลางวดก็หลายโต แต่ว่าแอดจะมาตัดให้ท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ตอนนี้เอาชุดเต็มไปก่อนนะคะ ไปเอาชุดเต็มไปก่อน ชุดตัดยังบ่ทัน เดี๋ยวแอดจะมาตัดให้อีกเทื่อหนึ่ง น่าจะประมาณ วันนี้วันอังคารเนาะ น่าจะเป็นบ่ตอนเย็นของมื้อวันอังคาร ก็สิเป็นตอนเช้าของวันพุธเนาะค่ะเนาะ แอดจะมาตัดให้ท่านผู้ชมได้เหลือน้อยโตลง เพราะว่าเที่ยวที่แล้วของมื้อคืนนี้ แอดตัดเหลือ 05 กับ 85 แค่นั้น เน้นๆ คือ 05 ท่านผู้ชมตามแอด อย่าพลาดสายตา เพราะว่ายามมันเข้า มันเข้าดีคักเด้เลขแอด ยามมันเข้า มันเข้าดีคัก มีช่วงหนึ่งเขาเจ้าตามแอด แอด FC ของแอด เขาเจ้าได้เป็นล้าน คิดมึงดู ยามมันเข้า มันเข้าดี เพราะฉะนั้นต้องตามต่อเนื่องเด้อค่ะเด้อ ต้องตามต่อเนื่อง อีกอย่างหนึ่งแอดต้องขอโทษขออภัย FC ในกลุ่ม แอด FC ในกลุ่มหมู่บ้านนี่ เป็นแอดอยู่ในรถเนาะค่ะเนาะ อยู่ในรถ ก็เลยบ่ได้ลงตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ บ่ได้แคป บ่ได้เอาตัวเลขแนวทางที่แอดเฮ็ดลงให้ ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ นะคะ บ่ได้แม่นหลังออกใดๆ ทั้งสิ้น แอดเฮ็ดตั้งแต่แรกๆ เลยนะคะ แอดเฮ็ดแต่แรกๆ เลย เอ้า บ่พูดพร่ำทำเพลง ไปต่อมื้อวันที่ 3 เนาะค่ะเนาะ 3 ธันวา ผู้ใดยังบ่ทันได้ถืกก็เอาวันที่ 3 ธันวาคืนเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดถืกแล้วก็ไปต่อนะคะ ผู้ใดถืกแล้วก็ไปต่อ แอดก็ได้อยู่ หั้นบ่หนำใจ เพราะว่าปกติแล้วแอดเป็นคนมักเลขสามตัว แอดต้องถืกเลขสามตัว มื้อคืนนี้เสียดายอยู่นะคะ อยากได้ถืกทั้งสามตัว สี่ตัว มื้อคืนนี้ถ้าสมมุติว่าบ่ติดว่าเดินทางนี่ แอดได้โต๊ดสี่ตัวพู้นแหล้ว เอาไปต่อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ วิ่งรูดที่ วิ่งรูดที่ 0 กับ 7 เอาเลขขึ้นมาใกล้ๆ กัน เดี๋ยวแอดจับคู่ชุดเต็มไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแอดจะมาตัดให้อีกเทื่อหนึ่ง จะพยายามตัด บ่แม่นพยายามตัด คือการตัดนี่ มันสิเหลือแค่สองชุดทุกเที่ยวนะคะ จับคู่ 26 27 28 29 06 07 08 09 56 57 58 59 ผล บางงวดเลขสิน้อยโต บางงวดเลขสิหลายโต เพราะว่ามันแล้วแต่เลขหลักกับเลขจับคู่ มันมีน้อยมีหลายเนาะค่ะเนาะ เที่ยวนี้เลขหลักมันสิสามโต เลขชุดจับคู่ก็สี่โต มันก็เลยเลขก็เลยหลายนะคะ แต่ว่ามันสิมีตัวตัดอยู่ ตอนนี้แอดตัดไว้ให้ท่านผู้ชมเบื้องต้นก่อนประมาณห้าคู่เนาะค่ะเนาะ 07 อันนี้คือตัวเน้นนะคะ เน้น เน้นไปก่อน นี่ซ้ำดีก่อน เน้นซ้ำนี้ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เอา เดี๋ยวแอดขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อน ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊นางนะคะท่านผู้ชมค่ะ หลังจากที่ชุดจับคู่ เอ้ย ชุดเลขรูดเมื่อคืนนี้เข้าไปที่ 0 จับคู่กับ 05 ตรงๆ ส่วนเลขสามตัวแอดลงให้สามชุด อีกชุดทางใต้นี่แอดเขียนไว้ แอดว่าจะเฮ็ดสายด่วน ปรากฏว่ามันเดินทางก็เลยบ่ได้ให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยัง ไปต่อ มันมีทุกจันทร์พุธศุกร์อยู่แล้ว สำหรับวันพุธที่ 3 ธันวาคม 2568 นะคะ ตัวเลขแนวทาง วิ่งรูดที่ 0 กับ 7 ชุดจับคู่มี 26 27 28 29 06 07 08 09 56 57 58 59 ตัวที่แอดเน้นให้คือ 06 07 57 58 59 เดี๋ยวมึงใส่ก็ของพ่อพรหมเนาะ ของพ่อพรหมมี ท่านผู้ชมค่ะ นี่เด้อ ชนก็ของพ่อพรหมเด้อ นี่เด้อ ชนของพ่อพรหม 57 75 ชนของพ่อพรหมนะคะ 57 75 ตัวใดอีก 62 อันนี้ก็ชน ชนของพ่อพรหม 62 72 ชนของพ่อพรหม เอา อันนี้คือชน บอกชนไว้ก่อน แต่ว่าสิตัดให้เหลือแค่สองชุด สามชุด คือมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ มีแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดที่ชนกัน ชนของพ่อพรหมมี 26 27 แล้วก็ 57 นะคะ ตัวเลขที่ชุดที่ชนกันในชุดวิ่งรูดก็คือ 7 เอาท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนตามต่อ แล้วก็รับทรัพย์ต่อนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ อย่าลืมแชร์ออกไป แอดหาตัวเลขแนวทางแม่นๆ เด็ดๆ มาฝากท่านผู้ชมคือเก่านะคะ ขอแต่ท่านผู้ชมแชร์ออกไปให้แอดแน่นะคะ เพิ่มการมองเห็นช่องเราจะได้เติบโต ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ช่วยเหลือกันมาตลอดเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ